รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nation Crime สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะเพราะต้องยอมรับว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่ยังเป็นปริศนาว่าสรุปแล้วน้องเสียชีวิตจากอะไรกันแน่และที่สำคัญแรงจูงใจในการก่อเหตุของฆาตกรมาจากเรื่องอะไร แม้ว่าล่าสุดนะคะศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษาจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา แต่ประเด็นข้อสงสัยแล้วก็ข้อพิรุธต่างๆยังเป็นคำถามให้คนในพื้นที่แล้วก็คนในสังคมคาใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคดีนี้มีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและต่อสู้คดีกันมานานถึง สาม ปีนะคะวันนี้ Nation Crime จะพาไปเปิดผลคำพิพากษาของศาลชั้นต้นรวมไปถึงข้อต่อสู้ระหว่างโจทก์และจำเลยนั่นก็คือแม่ของน้องชมพู่กับลุงพลค่ะรวมไปถึงความเห็นแย้งของอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารที่อาจจะส่งผลต่อคำพิพากษาของศาลชั้นสูงขึ้นไปหรือไม่ค่ะ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่หลายต่อหลายคนต่างตั้งตารอว่าผลคำตัดสินของศาลจังหวัดมุกดาหารจะมีคำพิพากษาอย่างไรต่อชัยพลวิภาหรือลุงพลและสมพรหลาโพหรือป้าแตนสองสามีภรรยาจำเลยที่หนึ่งและสองกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหลังจากพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์และสาวิตรีวงศรีชาโจทก์ร่วมหนึ่งและอนามัยวงศรีชาโจทก์ร่วมสองยื่นฟ้อง ไม่นานผลคำพิพากษาออกมาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่งและสามหนึ่งเจ็ดวรรคแรกฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุกสิบปีฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาปราศจากเหตุอันควรจำคุกสิบปีส่วนจำเลยที่สองยกฟ้องและให้จำเลยที่หนึ่งชำระค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสอง หากมาเจาะลึกดูคำวินิจฉัยของศาลตามที่โจทก์ได้ยื่นฟ้องมีอยู่ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟได้เพียงลำพัง การตรวจพบเส้นผมหลายเส้นของน้องชมพู่ที่ถูกตัดทั้งที่ตัวผู้ตายไม่สามารถที่จะตัดเองได้ คนร้ายที่จะพาเด็กไปต้องเป็นญาติหรือบุคคลใกล้ชิดที่ผู้ตายรู้จักเพราะผู้ตายร้องไห้หากถูกคนแปลกหน้าอุ้มไป ตำรวจสืบสวนกลุ่มบุคคลทั้งหมด สิบสี่ คน แบ่งเป็นญาติ สิบสอง คน และบุคคลใกล้ชิด สอง คน พบว่า สิบสาม คนมีหลักฐานยืนยันที่อยู่หรือตำแหน่งอ้างอิงจากโทรศัพท์เคลื่อนที่ชัดเจน ยกเว้นจำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่หนึ่งให้การมีข้อพิรุธหลายอย่าง โดยจำเลยที่หนึ่งไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่ติดตัว ต้องยังไม่ทราบว่าผู้ตายหายตัวไป แต่พูดกับพระว่าหลานหาย เกือบไม่ได้ไปส่งพระ มีพยานเห็นจำเลยที่หนึ่งอยู่สวนยางพารา ซึ่งเป็นทางเดินที่สามารถเข้าถึงจุดที่ผู้ตายหายตัวไป ในช่วงเวลาที่คนร้ายลงมือกระทำความผิด การเข้าตรวจรถยนต์ของจำเลยที่หนึ่งพบเส้นผมหนึ่งเส้น ตกอยู่ในรถ ตรงกับเส้นผมผู้ตายสองเส้น ซึ่งตรวจเก็บจากจุดที่พบศพผู้ตาย ทั้งนี้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยที่หนึ่งไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับโจทก์ร่วมทั้งสอง แล้วก็ผู้ตายมาก่อน จึงไม่น่าเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าหรือทอดทิ้งผู้ตาย ประกอบกับรายงานการตรวจศพผู้ตายอาจเป็นกรณีที่ผู้ตายหมดสติ และจำเลยไม่ได้ตรวจดูให้ดี เลยพาผู้ตายไปทิ้งไว้บนเขาภูเหล็กไฟ การกระทำของจำเลยที่หนึ่งเป็นความผิดฐานประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนจำเลยที่สองที่โจทก์ฟ้องว่าร่วมกันเคลื่อนย้ายศพ แต่ไม่มีพยานคนใดเบิกความว่าเห็นจำเลยทั้งสองขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟ แม้ผลการตรวจเส้นผมสามเส้น จากจุดที่พบศพ ผู้ตายมี เอ็ม ที ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ จากฝั่งแม่ ตรงกับจำเลยที่สอง ไม่สามารถใช้ระบุตัวบุคคลได้ ระบุได้เพียงว่าอยู่ในสายมารดาเดียวกับผู้ตายเท่านั้น เส้นผมดังกล่าวจึงไม่จำเป็นต้องเป็นของจำเลยที่สอง เห็นควรยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยทั้งสองในข้อหานี้
ศาลก็วินิจฉัยจากพยานหลักฐานที่ทาง ฝ่ายโจทก์เนี่ยนำสืบมานะครับก็ถ้าเราไปดูรายละเอียดในคำพิพากษาก็จะเห็นว่าศาลได้หยิบยกเหตุผลเนี่ยทั้ง คำบอกคำเบิกความของพยานบุคคลที่มาเบิกความแล้วก็ที่สำคัญก็อย่างเช่นพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในการที่จะเข้ามาตรวจแล้วก็พิสูจน์ความเชื่อมโยงและความสัมพันธ์ระหว่างตัวพยานหลักฐานที่เก็บรวบรวมได้ในที่เกิดเหตุเนี่ย กับตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับก็โดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยศาลก็ชั่งน้ำหนักว่าจาก คำเบิกความของพยานบุคคลที่มาบวกกับพยานนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ย ก็เชื่อว่าทางฝ่ายจำเลยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับก็เลยพิพากษาไปแล้วก็ลงโทษไปในส่วนของจำเลยที่หนึ่งนะครับ
อืมค่ะจำเลยที่สองก็ยกฟ้อง
ก็ยกฟ้องไปนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยอาจจะเห็นว่าเท่าที่ปรากฏในสำนวนนะครับในความเห็นของท่านองค์คณะผู้พิพากษาในศาลชั้นต้นเนี่ยเห็นว่ามันอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เชื่อโดยปราศจากความสงสัยได้ว่าจำเลยที่สองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องแล้วก็กระทำความผิดตามที่มีการฟ้องคดีมาครับ
ในท้ายคำพิพากษาอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองมีข้อสงสัยตามสมควรต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่หนึ่งเห็นควรพิพากษายกฟ้องจึงให้รวมไว้ในสำนวนตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง หลังฟังคำพิพากษาลุงพลได้ยื่นขอประกันตัวและเปิดใจแถลงข่าวว่าจะยื่นอุทธรณ์สู้ต่อจนถึงที่สุด
สำหรับลุงเองนะครับวันนี้ก็ น้อมรับในคำตัดสินของ ศาลชั้นต้นนะครับพอวันนี้ลุงก็ได้รับนะครับได้รับคำสั่งศาลออกมาเรียบร้อย
สำหรับครอบครัวเราก็รู้สึกพอใจในผลการตัดสินนะคะที่ว่าตรงจุดที่ว่าคดีนี้มีคนร้ายทำให้น้องเสียชีวิต แต่ ในเรื่องที่เกี่ยวกับในส่วนของคดีลึกๆว่าจะไปต่ออะไรได้ยังไงอีกอ่ะ อันนั้น เอาไว้ทีหลัง รู้ว่าใครคือคนร้ายใครมีคนทำให้น้องตายมีคนร้ายจริงๆอ่ะเราก็พอใจตรงจุดนี้แล้วค่ะ
ช่วงหน้าจะพาไปฟังมุมมองของโฆษกศาลยุติธรรมในมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนะคะในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่รวมไปถึงข้อต่อสู้ของจำเลยในคดีนี้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วจะมีผลต่อคำพิพากษาในชั้นศาลอุทธรณ์หรือไม่อีกสักครู่ใน Nation Crime ค่ะ
ถ้าโดยธรรมชาติปกติเนี่ย คู่ความฝ่ายที่เขาโต้แย้งคัดค้านเนี่ยเขาก็จะเอาเหตุผล เขาก็จะเอาประเด็นในความเห็นแย้งเนี่ยมาใส่ในอุทธรณ์ถูกไหมฮะมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเด็น ที่ทางองค์คณะผู้พิพากษาในศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ย ก็ต้องหยิบยกมาวินิจฉัยโดย โดยสภาพอยู่แล้วนะครับ
ถือเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางนะคะเกี่ยวกับคำพิพากษาตัดสินคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะกรณีที่อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่รวมไปถึงผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารตรวจสำนวนแล้วมีความเห็นควรยกฟ้องค่ะหรือมีความเห็นแย้งตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้โฆษกศาลยุติธรรมให้ความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย ที่อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารจะมีความเห็นแย้งเพราะถือเป็นอิสระและวินิจฉัยไปตามเหตุและผลเนื่องจากอาจจะเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทก์นั้นยังมีข้อสงสัยอยู่คำเห็นแย้งนี้ก็จะไปอยู่ในสำนวนท้ายคำพิพากษาและเมื่อถึงเวลาที่คดีขึ้นสู่ศาลชั้นอุทธรณ์องค์คณะผู้พิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์ก็จะเห็นคำพิพากษาของศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วก็เห็นคำแย้งนี้ถูกแนบไปด้วยค่ะ
แล้วแบบนี้จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาในชั้นศาลอุทธรณ์ไหมคะ
ความเห็นแย้งนี้คงไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนคำพิพากษาของศาลชั้นอุทธรณ์โดยตรงเพราะความเห็นหลักยังคงเป็นความเห็นขององค์คณะผู้พิพากษาของศาลชั้นต้นอยู่ส่วนน้ำหนักจะมีมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับมุมมองขององค์คณะของศาลชั้นอุทธรณ์ค่ะ ผลของคำพิพากษาความเห็นแย้งนี้ไม่ได้มีผลในการเปลี่ยนแปลงของคำพิพากษาโดยตรงเพียงแต่เป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณาในชั้นศาลที่สูงขึ้น องค์คณะผู้พิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์หากยังเห็นคล้อยไปตามเสียงข้างมากขององค์คณะผู้พิพากษาจังหวัดมุกดาหารก็เป็นดุลพินิจของศาลในชั้นอุทธรณ์ที่จะต้องวิเคราะห์วินิจฉัยจากข้อเท็จจริงจากคำเบิกความที่รับฟังมาทั้งพยานเบิกความมาจากพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบกับคำเบิกความที่มีความสอดคล้องกันมากน้อยเพียงใดที่ทำให้น่าเชื่อได้ว่าจำเลยน่าจะเป็นคนที่กระทำความผิด ความเห็นแย้งของผู้พิพากษาหัวหน้าศาลและอธิบดีผู้พิพากษาศาลเคยเกิดขึ้นอยู่บ้างบางคดีแต่ไม่บ่อยมากนักเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวเท่านั้นส่วนศาลอุทธรณ์อาจจะกลับคำหรือว่าแก้คำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้ขึ้นอยู่กับผู้พิพากษาแต่ละคนที่มีความเห็นหรือมุมมองที่ต่างกันแต่ความเห็นแย้งนี้อาจทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำไปเป็นข้อต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ได้
โดยปกติท่านองค์คณะผู้พิพากษาในศาลชั้นอุทธรณ์ก็จะเห็นข้อมูลพวกนี้ ทั้งคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ความเห็นแย้งของท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลความเห็นแย้งของท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาค อยู่ในสำนวนอยู่แล้ว แล้วบวกกับอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่คือว่าถ้าโดยธรรมชาติปกติเนี่ย คู่ความฝ่ายที่เขาโต้แย้งคัดค้านเนี่ยเขาก็จะเอาเหตุผล เขาก็จะเอาประเด็นในความเห็นแย้งเนี่ยมาใส่ในอุทธรณ์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอถ้าสมมตินะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะใส่ไว้หรือไม่นะครับถ้าสมมติว่าเขาใส่ไว้ในอุทธรณ์เนี่ย ประเด็นที่อยู่ในความเห็นแย้งมันก็จะอยู่ในอุทธรณ์อยู่ด้วยโดยสภาพ พอมันอยู่ในอุทธรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเด็น ที่ทางองค์คณะผู้พิพากษาในศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ย ก็ต้องหยิบยกมาวินิจฉัยโดย โดยสภาพอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์แล้วก็ความ เชื่อมโยงความเกี่ยวพันกันระหว่างความเห็นแย้งกับตัวอุทธรณ์แล้วก็รวมถึงการพิจารณาของศาลชั้นอุทธรณ์ฮะ
และอย่างนี้จะมีผลต่อการอุทธรณ์คดีไหมคะ
คือคือการอุทธรณ์คดีเนี่ยผมอยากให้ยึด คำตัดสินของศาลชั้นต้นเป็นหลักแล้วก็ฟังคำให้สัมภาษณ์ของท่านโฆษกศาล นะท่านโฆษกศาลเนี่ยท่านออกมาแล้วบอกว่าความเห็นต่างของอธิบดีและหัวหน้าศาลเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการพิจารณาคดีในศาลอุทธรณ์ นะครับเป็นแค่ความเห็นหนึ่งเท่านั้นเองนะที่ไม่เห็นด้วยกับเสียงข้างมากนะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องไป เกี่ยวข้องอะไรกับความเห็นแย้งของท่านอธิบดีและหัวหน้าศาลให้ดูพยานหลักฐานในสำนวนและจำเลยลุงพลเนี่ยถ้าจะสู้คดีก็ต้องหักล้างคำตัดสินของศาลชั้นต้นให้ได้ นะอันนี้ท่านโฆษกศาลเป็นคนพูดเลยนะ
อืมอืมอืมแล้วถ้าเราลงลึกในมาตรา
ครับ
สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนี่คือเป็นยังไงล่ะคะ
อืม ก็ไม่มีอะไรครับผู้บริหารศาลก็คือหัวหน้าศาลอธิบดีผู้พิพากษาสามารถที่จะเรียกสำนวนมาตรวจและมีความเห็นแย้งได้ส่วนองค์คณะผู้พิพากษาจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่องค์คณะผู้พิพากษาในคดีนี้ก็ไม่เชื่อ มาเห็นเป็นคนละทางกับทางอธิบดีกับหัวหน้าศาล เพราะว่าผู้พิพากษาเนี่ยมีดุลพินิจอิสระ นะดุลพินิจอิสระในการพิจารณาพิพากษาคดีไม่จำเป็นต้องไปฟังผู้บังคับบัญชามันจะไม่เหมือนกับตำรวจ อัยการอย่างเงี้ยต้องฟังหัวหน้าอัยการอธิบดีอัยการตำรวจก็ต้องฟังผู้บัญชาการฟังผู้กำกับอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน นะเพราะศาลเป็นที่พึ่งสุดท้ายประชาชนเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระผู้พิพากษาแต่ละคนสามารถมีดุลพินิจในการตัดสินคดีอย่างไรก็ได้ตามที่ตัวเองเห็นสมควรทิศทางในอนาคตก็ตอนนี้ก็แม่น้องชมพู่ก็เป็นต่อ นะเพราะว่าตอนนี้เขาชนะไปแล้ว โดนไปยี่สิบปีแล้วชัยพลก็ถือว่านานมากเพราะฉะนั้นแม่น้องชมพู่เขาก็ให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็จะอุทธรณ์ต่อให้ประหารชีวิตไปเลย นะโดยต่อยอดจากที่ศาลชั้นต้น สรุปแล้วชัยพลเป็นคนพาเด็กไปตาย ก็จะต่อยอดว่า แรงจูงใจในการฆ่าก็คือต้องการปกปิดการกระทำความผิดต้องการทำพิธีอะไรต่างๆก็อะไรก็ว่าไปเขาก็จะต่อยอดในการอุทธรณ์เพื่อจะให้ประหารชีวิต นะส่วนคุณชัยพลเนี่ยก็ต้องอุทธรณ์สู้ไปต้องหักล้างคำพิพากษาในแต่ละประเด็น หักล้างให้ได้ไงเช่นทำไมตัวเองไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ทำไมตอบไม่ได้ว่าขณะเกิดเหตุ อยู่ไหนนะครับหรือ ทำไมโทรศัพท์เครื่องเดียวโทรถึงกันได้ยังไงเป็นการเชื่อมจิตหรือเปล่านะแล้วก็เสร็จแล้วรู้ได้ยังไง นะเอ่อว่าชมพู่หายไปทั้งๆยังไม่มีใครบอกเลยโทรศัพท์ก็ไม่มี นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็พยานปาก พ่อแบม ไม่น่าเชื่อถืออย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องเส้นผมที่มาที่ไปอะไรพวกนี้ต้องต้องต้องหักล้างให้ได้ถ้าหักล้างไม่ได้ก็ติดคุกนะครับ
ในท้ายที่สุดแล้วผลของคดีนี้จะออกมาเป็นอย่างไรก็คงต้องรอฟังคำพิพากษาของศาลชั้นอุทธรณ์ต่อไปเพราะทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและเป็นไปตามพยานหลักฐานที่ทำให้ศาลเชื่อได้โดยปราศจากข้อสงสัยค่ะ
ช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปย้อนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะรวมไปถึงเปิดหลักฐานชิ้นสำคัญของตำรวจที่นำไปสู่การเจอตัวผู้กระทำความผิดหลักฐานชิ้นสำคัญที่ว่าคืออะไรอีกสักครู่ใน Nation Crime ค่ะ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ยืนยันเลยว่าน้องชมพู่เนี่ยยังไม่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้เลยนะครับ หลักฐานสำคัญที่สุดนะครับที่ตรวจพบก็คือเราพบว่า เส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีดนะครับซึ่งเชื่อเลยว่านะครับ ต้องมีคนร้ายพาตัวน้องชมพู่ไป นะครับและก็ถูกของแข็งมีคมตัดเส้นผมซึ่งน้องชมพู่ตัดเส้นผมตรงนี้ไม่ได้นะครับ
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ต้องบอกเลยนะคะว่าตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีทำงานกันอย่างหนักเพื่อจะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆทั้งในที่เกิดเหตุรวมไปถึงสอบปากคำพยานเป็นจำนวนมากนะคะจนนำมาสู่คำพิพากษาที่เราได้รับรู้รับทราบกันในวันนี้ดังนั้นเราจะพาไปย้อนรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องชมพู่หายออกจากบ้านพักในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พ่อแม่ออกตามหานานถึง สาม วันจนพบร่างไร้วิญญาณที่ภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักประมาณ สาม กิโลเมตร พ่อแม่ของน้องชมพู่พยายามยืนยันมาตลอดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ลูกสาวตัวเองจะเดินไปไกลถึงจุดเกิดเหตุอีกทั้งน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้นั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีคนทำให้เป็นแบบนั้น คดีนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคมไทยในช่วงการเสียชีวิตของน้องชมพู่ถึงการนำเสนอข่าวของสื่อมีการตั้งข้อสงสัยหรือการตั้งสมมติฐานในการจับประเด็นการสืบสวนสอบสวนจากความสงสัยของครอบครัวตัวเองจับแพะชนแกะรายวันจนเป็นการกดดันการทำงานของตำรวจในพื้นที่จนล้ำเส้นไปไกลเกินข้อเท็จจริงทางคดี แต่แล้ววันนี้พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งในคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ได้เปิดพยานหลักฐานสำคัญ แปด ข้อนั่นก็คือ หนึ่ง เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถของน้องชมพู่มีเนินชันมากกว่า หกสิบ องศาขวางกั้นในทุกเส้นทาง สอง พลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปบนจุดพบศพ สาม ประสบการณ์ของชาวบ้านยืนยันว่าเด็กสามขวบจะปีนป่ายไปถึงได้แค่ชั้นที่สองของภูเหล็กไฟเท่านั้น สี่ กรณีศึกษาการหลงป่าของชาวบ้านกกตูมชาวบ้านสามารถหาเจอภายในคืนเดียว ห้า แพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุสามขวบไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้ หก สภาพศพที่เปลือยกายซึ่งบิดาและมารดาของน้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ เจ็ด พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ตรวจพบเส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีดเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น และ แปด นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่กลัวที่สูงและกลัวป่าที่ผ่านมาน้องชมพู่ไม่เคยไปในป่าหลังบ้านเลยสักครั้ง คำตัดสินวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์การทำงานของชุดคลี่คลายคดีที่ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าเป็นผู้กระทำความผิดแต่ยึดจากพยานหลักฐานที่พบเจอเป็นจุดสำคัญจนนำไปสู่การเจอตัวผู้กระทำผิด
ในเส้นทางที่ยากลำบากของภูเหล็กไฟนะครับมันเกินความสามารถของน้องชมพู่นะครับซึ่งมีเนินชันมากกว่าหกสิบองศานะครับและขวางกั้นทุกเส้นทางเลยที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปถึง ได้นะครับและพลังงานจากอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่ได้รับไปนะครับไม่เพียงพอแน่นอนครับจากการเดินไปถึงจุดที่พบศพนะครับ ประสบการณ์จากชาวบ้านเองยืนยันว่าเด็กสามขวบนะครับจะปีนป่ายได้แค่เพียงแค่ชั้นสองของภูเหล็กไฟเท่านั้นนะครับ ซึ่งแพทย์ผู้ชันสูตรและกุมารแพทย์ก็ยืนยันว่าพัฒนาการของเด็กอายุสามขวบของน้องชมพู่นะครับไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปเองได้บนภูเขาที่ไปพบศพนะครับ และจากการหลงป่าของชาวบ้านกกตูมนะครับชาวบ้านจริงๆนะครับสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราเจอสภาพศพที่ปลายกายของน้องชมพู่เนี่ย พ่อแม่ของน้องชมพู่ยืนยันเลยว่าน้องชมพู่เนี่ยยังไม่สามารถถอดเสื้อผ้าเองได้เลยนะครับ หลักฐานสำคัญที่สุดนะครับที่ตรวจพบก็คือเราพบว่า เส้นผมน้องชมพู่ถูกตัดด้วยมีดนะครับซึ่งเชื่อเลยว่านะครับ ต้องมีคนร้ายพาตัวน้องชมพู่ไปนะครับและก็ถูกของแข็งมีคมตัดเส้นผมซึ่งน้องชมพู่ตัดเส้นผมตรงนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งปรากฏว่าจากการที่เราได้รวบรวมหลักฐานจากพยานฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดดังกล่าวแล้วนะครับ ศาลนะครับก็ได้ตัดสินโดย ยึดโยงพยานฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นตัวตั้งเลยนะครับก็พบว่านะครับ พยานผู้เชี่ยวชาญที่เป็นบทความให้ยืนยันชัดเจนว่าเส้นผมหนึ่งเส้นที่ตกอยู่ในรถยนต์ของลุงพล มีองศาของรอยตัดหน้าตัดและพื้นผิวด้านข้างตรงกันกับเส้นผมของผู้ตายสองเส้น ซึ่งตรวจเก็บได้จากบริเวณที่พบศพผู้ตายบนภูเหล็กไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นผมทั้งสามเส้นดังกล่าวนี้ จึงถูกตัดในคราวเดียวกันด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกัน จึงเชื่อว่า ตัวจำเลยที่หนึ่งเองนะคือลุงพลเป็นผู้ใช้ของแข็งมีคมตัดเส้นผมผู้ตายแต่ด้วยเหตุที่เส้นผมผู้ตายมีขนาดเล็กมากนะครับจำเลยที่หนึ่งคือลุงพลจึงไม่สังเกตว่ามีเส้นผมผู้ตายเส้นหนึ่งตกอยู่ในรถยนต์ของตน ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นพยานฐานสำคัญทางวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับที่ทางศาลได้พิพากษาลงโทษนะครับตามมาตราสองเก้าหนึ่งและสามหนึ่งเจ็ดก็คือความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุสมควร
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ยังอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะคะและหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามกันว่าในชั้นศาลอุทธรณ์และชั้นศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาตัดสินในคดีนี้ออกมาอย่างไรค่ะและสัปดาห์หน้านะคะ Nation Crime จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยคดีสมคิดพุ่มพวงหรือเจ้าของฉายาคิดเดอะริปเปอร์เมืองไทยฆาตกรต่อเนื่องที่ยังคงถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้นะคะสมคิดก่อเหตุในคดีอะไรบ้างและลักษณะของการก่อเหตุรวมไปถึงแผนประทุษกรรมของเขาเป็นอย่างไรห้ามพลาดสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ